ต้องมายุ่งได้ไหมฉันจะกลับกี่โมงก็เรื่องของฉัน
แต่
นี่คุณรู้ตัวบ้างไหมว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารำคาญที่สุด ดูสภาพตอนนี้สิ ฉันนึกว่าฉันเอาศพมาทำผัว
นี่คุณจะมากเกินไปแล้วนะ
เอ้าแล้วกับข้าวฉันล่ะฉันหิวจะแย่แล้วเนี่ย
ผมกินมาแล้วถ้าคุณอยากกิน คุณก็ไปหากินเองสิ
ทำไมไม่รอกินพร้อมกัน นี่คุณไปกินกับใครมาฮะ
คุณ ผมได้เตรียมของใช้ของคุณไว้ให้หมดแล้วนะทั้งชุดทำงานทั้งแฟ้มงานทั้งกระเป๋า ผมได้เตรียมไว้ให้คุณหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณจะไปทำงานพร้อมผมเลยไหม
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวคุณไปก่อนเลย แล้วคุณอย่าลืมเอาเงินวางให้ฉันด้วยล่ะ
เอาคุณ มากินข้าวกันเมื่อกี้ ผมออกไปซื้ออาหารที่คุณชอบทั้งนั้นเลยนะ
ไม่อ่ะฉันมีนัดไปกินข้าวกับเพื่อนละ ถ้าคุณอยากกินนะคุณก็กินไปคนเดียวเลยคนยิ่งรีบอยู่
แล้วคุณจะกลับมาตอนไหน ให้ผมลองไหมหรือให้ผมไปส่ง
ไม่ต้องต้องมายุ่งได้ไหมฉันจะกลับกี่โมงก็เรื่องของฉัน
แต่
นี่คุณรู้ตัวบ้างไหมว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารำคาญที่สุด ดูสภาพตอนนี้สิ ฉันนึกว่าฉันเอาศพมาทำผัว
นี่คุณจะมากเกินไปแล้วนะ
หรือว่ามันไม่จริง คุณดูสภาพคุณตอนนี้สิ ฉันกลับมาเนี่ยฉันต้องมาเจอผัวในสภาพแบบนี้เนี่ยนะ แบบเนี้ยใครอยากจะไปอยู่ด้วยวะ
นี่คุณลองคิดดูดีๆนะก่อนที่คุณจะอยู่ในสภาพดูดีแบบนี้เนี่ยคุณก็เคยอยู่ในสภาพแบบผม ทั้งเฉมทั้งเฉย
อุ้ย ตัวนี้ก็ดีอ่ะสวยอ่ะ ดูอีกตัวดีกว่า โอ้ย ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะโอ้ยขนนุ่มมาก โอ้ยอยากไปต่างประเทศเลยเนี่ย
พี่เป่าคะช่วยดูเอกสารชุดนี้ให้หน่อยได้ไหมคะพอดีดูเหมือนว่ามันจะผิดอะค่ะ
อ๋อได้สิครับแป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะที่ช่วยแก้ให้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับยินดี
ทำไมคุณกลับมาช้าจัง เอ้า แล้วกับข้าวฉันล่ะ ฉันหิวจะแย่แล้วเนี่ย
ผมกินมาแล้ว ถ้าคุณอยากกิน คุณก็ไปหากินเองสิ
เดี๋ยว กินมาแล้ว ทำไมไม่รอกินพร้อมกัน นี่คุณไปกินกับใครมาฮะ
ผมจะไปกินกับใครที่ไหนยังไงมันก็เรื่องของผม คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าไม่อยากมองหน้าผมเนี่ย เพราะว่าหน้าผมเหมือนศพ
นี่เปล่า คุณจะไปไหนวันนี้วันหยุดคุณไม่ใช่หรอ
ผมจะไปข้างนอก
ไปกับใคร ชื่ออะไร ไปที่ไหนกัน
ผมจะไปที่ไหนยังไง ทำไมผมต้องบอกคุณด้วย ในเมื่อคุณไม่เคยสนใจผมอยู่แล้ว
นี่คุณ
ผมไปก่อนนะ ไปแล้วครับ
อีนางผู้หญิงคนนี้คือใคร ทำไมถึงมารับคุณที่บ้านได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพรว เป็นรุ่นน้องที่ทำงานของพี่เป่าค่ะ
ตอแหล มึงคงเป็นชู้ผัวกูละสิ อย่างมึงอะนะ ก็เป็นได้แค่ชู้นั่นแหละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าน้องเขาแบบนี้ แล้วก็กรุณาใช้คำสุภาพด้วย
อีผัวชั่ว มึงกล้าเข้าข้างผู้หญิงหน้าเงินแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ กูเข้าข้างน้องเขา แล้วที่มึงพูดว่าผู้หญิงหน้าเงินเนี่ย กูว่าเนี่ยคงเป็นมึงมากกว่ามั้ง มึงดูสภาพมึงสิ ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมของมึงเนี่ย ก็ต้องเป็นกูที่ออกไปทำงานหนักแล้วมาซื้อให้มึง ทีแรกเนี่ย กูคิดว่ามึงเนี่ยจะช่วยกูประหยัดแต่ที่ไหนได้กูคิดผิดที่เอาผู้หญิงอย่างมึงเนี่ยมาทำเมีย
นี่คุณกล้าเข้าข้างผู้หญิงคนนี้เหรอ
ใช่กูกล้าพูดมากกว่านี้ด้วยซ้ำ ไอ้แฮม อ๋อ อีกหนึ่งอย่างนะ มึงช่วยไปเก็บข้าวของมึงแล้วก็ออกจากบ้านกูด้วย เพราะว่ากูเนี่ยจะหย่ากับมึง
ไอ้ผัวเฮงซวยอีสารเลวอีหน้าตัวเมีย นี่มึงกล้าว่ากูเหรอมึงว่ากูมึงอยากกูทำไม กลับมาเดี๋ยวนี้นะ